สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังปูเป้นะครับผม สวัสดีรอบเย็นด้วยนะครับผม นี่ก็ แวะมาดู แม่ดีวานะครับผม ช่วงเย็นๆวันนี้อากาศดีนะครับแม่ๆไม่มีแดดเลยมีแต่ฝนนะครับ ก็ แม่เพียวนะครับผม ได้อะไรกินน้อดีวา ยืนโยก ทั้งวันนะครับแม่เพียวเราก็ได้ ไม้กันหงนะครับภาษาอีสานบ้านเราไม้กันหงครับผม ช่วงนี้ก็จะไปเอาปูเป้ลงน้ำครับผม เลยแวะมา อัปเดตแม่ดีวาเพราะว่ามาอยู่บ้านได้หลายวันแล้วนะครับ แต่ละเชือกต่าง คนต่างอยู่ ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ แล้วเราจะไปเอาปูเป้ลงน้ำแล้วนะครับแม่แม่ อันนี้ก็ค่ำหน่อยนะครับเพราะว่าไปธุระมานะครับผม ก็อากาศดีนะครับวันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ เราจะแวะไปหาดูปูเป้ก่อนนะครับ ฝนตกมาทางอาจจะแฉะๆหน่อยนะครับเพราะว่า ตกทุกวันเลยนะครับเมื่อคืนก็ตกลงมาแบบแรงมากเลยนะครับ โอ้ น้ำก็เริ่มขึ้นมาแล้วระดับน้ำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ไปมาลำบากครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่ๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม อันนี้ก็ปลูกข้างในเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าฝนยัง ลินๆอยู่นะครับ ไปดูก่อน โอ้เป็นลำบากครับ มาแล้วจ้าปูเป้ เอาไปลงน้ำแล้วนะครับผม โอ้มีคนตัดหญ้าไปรอแล้ว คุณพ่อนะครับตัดหญ้าไปรอเลยนะครับ อ้าว ไปลงน้ำแล้วก็มานอนที่เดิมครับเพราะว่า กลัวฝนตกอีกกลัวช้างไม่ได้นอนข้างนอกนะครับถ้าผูกไว้ข้างนอกนะครับ ไป ไปเลยโอ้ ต้มยาไว้ลืมเอามานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดก็ได้นะครับ ก็เดินคล่องแคล่วแล้วนะครับ ไปตามไปดูกันนะครับ
ที่นี่ว่าควรตอบ ที่หล่อนเข้ามา
วันนี้ลงน้ำค่ำๆนะครับ อากาศดีมากๆเลย นี่ก็หลายๆเชือกก็เข้ามาแล้วนะครับ สองสามเชือกนะครับวันนี้เพราะว่า มี พัง ไอ
ยาฆ่าหญ้าสาม
พังแม่มูลแล้วก็พังดีน่าน้องโพทองนะครับ ได้ข่าวว่า ไปผูกไปล่ามไว้ในวัดนะครับ ได้กินยาที่เขาโอ้กินหญ้าที่เขาฉีดยาไว้นะครับ ก็เลยต้องมาพบหมอด่วนนะครับ ก็ไปโรงพยาบาลสุรินทร์มาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ เช็คดูอาการแล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เลยพามาบ้านนะครับ ก็ ปลอดภัยดีนะครับยังไม่มีอะไร นะครับผม เอาลอยไปใส่ระปูปี ลอยไปเรื่อยนะครับผม ช่วงนี้ก็ตกบ่อยนะครับฝน กินน้ำไปก่อนครับ น้ำเยอะครับผมช่วงนี้หน้าฝนครับตกทุกวันเลยนะครับ ถ้าให้ลอยไปก็ก็คงไม่กล้านะ น้ำเยอะครับวันนี้ เข้ามารับชมคลิปของเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่ๆกดติดตามให้ช่องพังปูเป้ด้วยนะครับผม ช้างผู้โดดเดี่ยวนะครับผม ช้างผู้โดดเดี่ยว มาแล้วครับผมขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะไป ทบทวนทบทวนการเคาะการฝึกนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเช้าก็ลองหัดหัดอยู่ครับแล้วหัดทุกๆวันแล้วก็เป็นเองนะครับผม
ขึ้นไป
ฝั่งก็ชันนะครับผม
เดี๋ยวนอนนอก เย็น
ไปเข้าในบ้านหนู เดี๋ยวฝนตกไม่ได้นอนอีก
ที่เราบริษัทของมัน
<coughs> ชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็ วนไปวนมานะครับผมการ เออไป ผักกระถินก็มีครับโอ้ของอยู่ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ บริเวณรอบๆนี้มีแต่ของกินนะครับ ต้นมะม่วงต้นกล้วยต้นอะไรปลูกไว้เยอะแยะเลยนะครับ หญ้าตรงนี้สวยมากเลยนะครับ นี่คืออุปกรณ์ในการฝึกนะครับ เดี๋ยวจะไปลองดู มาเป๊ะมานี่เลย มาเลยมาเลยมาหมุน มาเลยเร็วเลย หมุนมาเลยมาหมุนมาหมุนหมุนเออหมุน หมุนมาเออมาที่มามา เอาเคาะเคาะกันเคาะเคาะกันเคาะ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 ดีๆเคาะเคาะเออเคาะอีกเคาะอีกเคาะอีกบนสูงเคาะเคาะเออเคาะอีกเคาะเคาะเออ เคาะเคาะกันเคาะเออ เออนี่ อ่ะบนสูงบนเคาะเคาะลงเคาะเออเออเออนั่นจับ อ่ะบนสูงบนสูง บนสูงเคาะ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 ไม่ได้ไม่ใช่เคาะบนสูงเคาะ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 ลงเคาะเคาะลงเคาะเคาะลงเคาะเออเอาเย็ดบนสูงเคาะบนสูงเคาะเคาะเคาะเออเคาะดีๆเคาะดีๆเคาะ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 นี่เคาะเคาะนี่เคาะเคาะนี่เคาะเคาะนี่เคาะเออนี่เคาะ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 เออนี่เอา เอาไหมเร็วเอาไหม เอา ทุบเคาะเร็วเคาะเคาะเคาะดีๆเออเคาะดีๆเออเคาะบนสูงบน บนสูงบนบนเคาะเคาะลงเคาะ เคาะกันเคาะเคาะเคาะดีๆเออบนสูงเคาะ สูงบนเคาะเคาะดีๆเคาะลงเออ เคาะดีๆเคาะเคาะดีๆเคาะเออเคาะดีๆเคาะเคาะ เคาะแล้วเคาะเออบนสูงบนสูงบนเคาะ เคาะเออบนเคาะเออบนเคาะสูงบนเคาะเคาะลงเคาะเออตาม
เอ๋ไม่รับเจอนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี
นี่ก็เป็นการฝึกซ้อมวันแรกนะครับ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้เราก็จะฝึกเอาแบบจริงจังแล้วนะครับผม นี่คือเป็นการฝึกหัดให้ เคยชินก่อนนะครับนี่เป็นอุปกรณ์ของเรา อุปกรณ์ไม่ต้องใช้อะไรมากถังใบเดียวนะครับ ครับผมเสร็จแล้วภารกิจเรานะครับเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่ๆสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับผม
โชว์หน่อยโชว์หน่อยปูเป้
เจอกันได้นะครับอัปเดตไปเรื่อยๆในแต่ละวันนะครับเราจะมาลงคลิปให้ดูนะครับว่าความพัฒนาการของน้อง ไปยังไง
โชว์หน่อยปูเป้โชว์หน่อยเป้โชว์หน่อยเร็ว
พัฒนาการคืบหน้าหรือเปล่านะครับในแต่ละวันเดี๋ยววันนี้เราจะฝึก
สวัสดีจ้าเร็ว
ไปเรื่อยๆนะครับผมเอาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีก้าก่อนเร็ว
ส่งเสียงจ้าก่อน
เสียงดังๆสวย
อ้าวสวัสดีพี่ต๋องหน่อยเร็วลูก
เสียงดังๆสวัสดีสวัสดีจ้าเร็วดังๆ
<laughs> เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีสวัสดีค่ะเร็วเร็ว
ไลน์หน้านะครับผมสวัสดีครับ